สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับ คลิปนี้ครับเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจครับผม มื้อนี้ครับแอด มาติดตามแนวทางตัวเลขของพ่อเรื่องครับผม หลังจากที่ลงคลิปแล้วนะครับ ทีมงานกะ เดินทางออกไปถ่ายทั้งถ่ายคลิปทั้งอื่นต่อครับผม แต่แอดอยู่นี่ต่อครับผม ทำภารกิจส่วนโตครับผม แต่ เกิดเหตุการณ์ที่ โอ้ จักสิว่าจังไหนครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ระทึกครับระทึก <laughs> หลังจากคุยกับเรื่องเสร็จลงคลิปเสร็จครับแอดว่าจะตัดหญ้าไปให้ ควายอยู่หน้า ครับบ่ได้เดินทางไปถ่ายคลิปน้ำหมูครับ หลังจากตัดหญ้าแล้วแล้วครับผม รถติดครับ จะเอารถลงไปใส่หญ้าครับผมรถติดครับ อยู่หน้ากกโพใหญ่นี่ครับผม ปูสิมาย่ำหยังหรือเปล่าครับผม ตอนแรกไม่ได้คิดหยัง ทั้งๆที่ ดินตรงนี้นะบ่น่าจะติดครับผม แล่นลงไป อ่า เดี๋ยวเบิ่งดินเดี๋ยวเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ มันบ่เป็นตะรถติดจักเม็ดเด้ แอดละงึดหัวสิแตกครับ เสียเอารถลงมาใส่หญ้าครับ ปูนหญ้าตัดไว้ทั้งปุ่น อยู่ใกล้ๆครับ กกโพบ้านพอเรื่องนี่แหละครับตัดหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วครับจะเอารถลงมาใส่หญ้า นะครับบ่ทันได้ขนหญ้าขึ้นรถซ้ำครับผม นี่ต้นโพใหญ่ครับ เป็นไปได้จังไหนรถติดปูมาย่ำหยังให้บ่ครับผม ที่บังเอิญครับแอดก็เพิ่งสังเกตครับ แอดเพิ่งสังเกตครับ มันมีหลุมน้อยๆอยู่ตรงนี้แค่นั้นครับผม ลงมาตกหลุม แล้ววันนี้ จอดสตาร์ทไว้ครับบ้านนี้จมลงจมลงครับ ปูมาย่ำหยังไห้หรือเปล่าครับ จำได้ว่ามือเศร้านี่เพราะเรื่องปล่อยเลขหยังออกไปครับ ตรงนี้แหละครับ ทั้งสองหางครับทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ ตรงนี้เลย เนาะ โอ้ เกิดหยังขึ้นฮือปู่ว่าอยากให้แอดหนีบ่อยากให้แอดอยู่นี่ฮือจังได อยากให้อยู่เป็นหมู่ฮือจังไดเนาะแต่นี่น่ะนี่ พอเรื่อง ตัวเลขที่ ปู่มาบอกพอเรื่องครับสามเจ็ดสองด้วยครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเจ็ดหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งคือสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง สามเจ็ดหนึ่งครับผม นะครับตอนแรกว่าท่านได้ เอะใจอีหยังครับผม ไม่เอะใจตอนที่เลาะยางเสียเอารถขึ้นนี่นะครับอ้อมไปอ้อมมาเฮ็ดยังไงเสียรถขึ้นได้ครับมาเห็นป้ายทะเบียนรถเจ้าของครับ อ้าว แมนแล้วบ่บาทนี้ว่าสันดอก เอ๊ะ น่าคิดครับน่าคิด เอาจังไดก็เอาใจซอยแอดในเด้อครับผม ตอนนี้เดือดร้อนถึงเพราะเรื่องครับผม ตอนนี้กำลังไปหารถมาลากครับ ทะเบียนรถเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับเป็นตัวเลขที่ปูเพิ่นให้มาออกมานะครับนะ มันเป็นความบังเอิญนี่ยังขนาดนี้ ทั้งๆที่บ่สมควรจะติดครับดินก็แห้ง ดินก็บ่ได้เปียกครับ มีหลุมอยู่น้อยเดียว หลุมน้อยๆครับ แต่ว่าพ่อแอดโยกไปโยกมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาในเลือกลงเลือกลง อ่า ชักสิว่าจังไหนครับผม เบิดคำสิเว้าแล้ว อ่าน้องปีใหม่ครับน้องบุษบาก็ยังบ่ทันได้กินยาอยู่ตอนนี้ครับอยู่หน้า เอาผูกไว้เอาเฟืองให้กินอยู่ เนาะ กะ มีเราออกจากนี้ก็จังค่อยสิได้เอายาไปเพิ่นกิน กะบังเอิญว่ารถมาติดเสียก่อนครับผม มันกะ น่าคิด นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของ ปู่ภูมิกกโพใหญ่ครับผม เพิ่นสิ อยากบอกหยัง มันอยู่แล้วบ่เลขตัวนี้หรือจังใด หรือว่า มันติดมันขัดมันสิบ่ออกให้จังใด นะครับ แอดกะ หลังจากก่อนหน้านี้ คิด เรื่องเสียรถขึ้นจังใดครับ แต่ว่าพ่อมาฉุกคิดเห็นป้ายทะเบียนรถตัวเอง ตรงกับเลขที่ปู่ภูมิเพิ่นให้มา เปลี่ยนจากการคิดที่เสียรถขึ้นจังไหนมาคิดเรื่องนี้ครับบาทนี้ เลขมันอยู่แล้วหรือว่าเลขตัวนี้มันติดมันขัดมันจะบ่ออก หรือว่ามันอยู่แล้วบ่ไปใส่มันจะออกตัวนี้ เอามาลองพิจารณาซอยกันครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ ชอบในแนวทางตัวเลขหรือว่ารอติดตามตัวเลข ของปู่ภูมิกกโพใหญ่อยู่ครับก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งด้วยครับเด้อ นะครับ ครับอยู่ตรงนี้เลยครับผม ครับ แต่ก่อนแถวนั้นก็หกเลยแอดตัดหญ้าออกแล้วครับผม ตั้งแต่เขามารอบก่อนเขามาตัดหญ้าอยู่ใต้แถวใต้ต้นโพครับ โอ้มาไงมาเนาะพอเรื่องนี่ ตอนนี้ความหวังอยู่ที่พอเรื่องครับ ว่าจะหาผู้ช่วยมาได้บ่ ความหวังอยู่ที่พอเรื่องครับ ว่าจะหาผู้ช่วยมาได้บ่ ไปเบิ้งรถอยู่ในบ้านจะเข้าก่อนว่าสั่น หารถมาลากครับผม เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับผม ตัวเลขของพอเรื่องนั้นให้มาสามเจ็ดสองเป็นตัวเน้นครับ แล้วก็สามเจ็ดหนึ่งเป็นตัวร่องครับผม บังเอิญจริงๆครับผม กะบ่ฮู้ว่า มือนี้จะได้ออกจากนี้ง่ายบ่เนาะ รอความหวังจากพ่อเรื่องอยู่ครับผม อย่างใดกะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ไกลก็มาอยู่ซอยนี่เด้อครับ นี่ครับอยู่บ้านดงปอนี่ครับ ตำบลสุมเส้านี่ครับ อยู่ละแวกนี้แถวบ้านแดงอ้อมแอมใกล้ๆครับ มา อยู่รถซอยแอดเนี่ยเด้อไผก็ได้ ผู้ใดมีแนวลากกะ แล่นตอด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 มาจากข้าวครับผม เดี๋ยวแอดสิต้มไก่สู้กินเนาะ <laughs> ผู้ใดอยากกินลาบปลาก็มีนะครับเด้อเต็มสาอยู่ป่าก็ได้ ไก่ก็เต็มคอกอยู่ครับเต็มเล้าอยู่ไก่ก็ได้อยากกินต้มไก่ก็มีครับ อยากกินลาบปลาก็มี นะครับ แต่ว่า ต้องลงสระจักหน่อยครับจังค่อยสิได้กินลาบปลา แต่ว่าไก่นี่อยู่ในเล้าครับ จับได้ง่ายครับ เอาครับ คลิปนี้ กามา เว้าสู่ฟังครับ เนาะว่ามันเกิดเหตุที่บังเอิญเกินไปหรือเปล่า เอากับแนวทางตัวเลขที่ปู่ภูมิกกโพให้มาครับ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับ ตรงกับทะเบียนรถแอดพอดีเลยเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง ครับเอาคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผม มาเด้อครับมาเด้อมาเอารถขึ้นซอยแน่ <laughs>